สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Super Weihxrt อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไอ้ถั่วพิสทาชิโอนะ เคลือบอะไรก็ไม่รู้นะคะ มันเป็นสีเขียวๆลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าผมแน่ใจว่ามันไม่ใช่วาซาบิ เพราะผมลองกินแล้วมันไม่เผ็ดเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ คือไปซื้อที่เซ็นทรัลนะครับ ชั้นสองหรือประมาณสองหรือสามเนี่ยแหละ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะ ซื้อที่เดียวกับที่ผมบอกว่า ผมไปซื้ออันนั้นมาลองไอ้ตัวที่ไอ้ที่มันใกล้ไอ้ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยจำได้ไหมครับไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยอันเดียวกันแหละ ซื้อที่เดียวกันนะครับ งั้นมาลองกินกันเลย วันนี้ก็มารีวิวเหมือนไอ้ตัวนั้นเลยนะครับ กรอบๆเค็มๆนะครับ กรอบตัวข้างนอกด้วย ข้างในมันก็หวานๆ แล้วก็ข้างนอกก็เหมือนมีพวกเกลือด้วยนะครับ อร่อยครับ ซื้อที่เดียวกันนะครับ ประมาณน่าจะเกือบร้อยเลยครับ แต่ว่าถ้าซื้อมันได้เยอะนะครับ ได้สองสามถุงน้อยเลยนะครับ ก็หนึ่งถุงน้อยน่าจะมีสักประมาณเจ็ดแปดชิ้นนะครับ กรอบอร่อย ไปซื้อกันกินได้เลยนะครับ เซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับ แต่มันก็น่าจะแพงแหละครับ เพราะว่ามันเป็นของญี่ปุ่น คือร้านเขาเหมือนเขาเอาสินค้า สินค้าจากพวกญี่ปุ่นมาขายนะครับ อร่อยนะครับ แม่ผมไปเที่ยวญี่ปุ่น เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วแม่ผมเคยกินไอ้ตัวเนี้ย แม่บอกอร่อย แม่ก็เลยซื้อมา แล้วผมก็มาลองกิน แล้วก็อร่อยจริง ผมก็เลยเอามารีวิวนะครับ ก็ท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ บ๊ายบายครับ